เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดสภาพพี่ชายเราแบบแจ่มๆคือเขาเพิ่งได้ล่อได้อะไรมาใหม่ไหม
มากเลยเฮ้ย
อะไร
แล้วมึงเอามาทำไมเอาออกมาทำไม
เสร็จแล้วไง
คือเอาออกมาเพื่อ
เอาก็ให้ดูว่าเสร็จแล้วเนี่ยรถที่เขาพร้อมเป็นอย่างนี้
เอาเสร็จ
จ๋าปะ
รถผมขนาดรถผมอยู่ตั้งเป็นปียังเสร็จแล้วอ่ะ
นี่ว่าจ๋าปะ
ไอ้เหี้ยน้องเชลซีก็ซื้อให้กูด้วยห้าพันอ่ะ
เออ โอเคครับทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาแกล้งป๋าเฟรมกันเออคือใช้ผมทำรถมาตั้งแต่แบบว่าหัวค่ำใช้ผมกับไอโก้แบบว่าจัดสภาพรถก็คือวันนี้นะทุกคนเราจะมาทำนี่เว้ยรถพี่เฟรมคือแบบเห็นเราแบบจัดสภาพรถเราไหมดูรถเราดิรถเราแบบโอ้โห เอี่ยมอ่องงามฤทัยบอกเลยนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาจัดสภาพพี่ชายเราแบบแจ่มๆคือเขาเพิ่งได้ล่อได้อะไรมาใหม่ไหมโก้ดูนี่นี่นี่เป็นล่อแบบอากงอากอนมาคุณเด้คุณเด้ดูอากอนอากอนปลอมอ่ะอากอนปลอมเออก็เดี๋ยวเราจะมาแกล้งแกเว้ยคือผมขิงแกตั้งแต่วันแรกที่แบบมาแล้วแหละว่ารถเราแบบเอี่ยมเอี่ยมปะสุดยอดเออแค่นั้นแหละเดี๋ยวเราตั้งกล้องไว้แล้วแกออกมาปุ๊บเราจะไม่ทำเราจะใช่แกทำแต่ที่จริงเดี๋ยวเราก็ทำให้แกเหมือนเดิมแหละเออเราก็นั่นแหละ
เยี่ยมเยี่ยม เอาข้าวเหนียวมาขิง
นะ เออเอาข้าวเหนียวมาหัวร้อนตั้งแต่วันมาแล้วหัวเอายกจากรถอะผมขิงขิงแบบขิงจัดเลยอะแค่นั้นแหละทุกคนโอเคไปเดี๋ยวรอชมเอาโก้กล้องไปตั้งไว้นะซ่อนซ่อนเลยนะอย่าให้แกเห็น
โอเค
อะไร
มึงทำเหี้ยของพวกมึงกันเนี่ย
อะไรครับอะไรครับ
มึง
ใส่โช้คให้พี่ไง
ขยันเนาะ
น็อตน็อตอยู่ไหนอะน็อตน็อตทำไมไม่เอาน็อตมาให้น้องเนี่ยอู้
โอ้น้องมันก็วางอยู่นั่นไง
แล้วมันมีตัวเดียวเนี่ย
อะไรน็อตใส่โช้คมันอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำอันนี้มันน็อตใส่ของ
มามาหาครับมาหา มาหาจะให้ทำให้แล้วแบบน็อตไว้ที่อื่นอะไรอู้เซ็งว่ะ
ไอ้เหี้ย รถกูจะได้เสร็จ
ให้ทำแบบว่าแล้วก็ไม่เตรียมพร้อมให้น้องอ่ะแค่นั้นแหละ
ก็ ก็ไม่เสร็จ งงมากเลยเฮ้ย
อะไร
แล้วมึงเอามาทำไมเอาออกมาทำไม
เสร็จแล้วไง
ฮะ
เสร็จแล้ว เท่ปะ
คือเอาออกมาเพื่อ
เอาก็ให้ดูว่าเสร็จแล้วเนี่ยรถที่เขาพร้อมเป็นอย่างนี้
เอาเสร็จก็เสร็จแต่รถยังไม่เสร็จกูกำลังทำอยู่นี่ไง
ไงไงดูชุดหน้า
อ๋ออ๋อโดนล้อกู อุ้ยล้อก็ล้อใส่ล้ออะไรก็ไม่รู้น่ะใส่ของล้อเอสตอง
เอาเอสตองอ่ะเออทำไมทำไมครับก็เอสตองครับ
เอ้ย ต้องขนาดนี้เลยเหรอมึงเฮ้ยเอาเอา ไอ้แชทเดี๋ยวโดนรถกูรถกูสองแสนนะ
หาน็อตหาน็อตไปหาน็อตไป อะไร
มึงเอาไปเถอะใกล้ๆมึงเอาไปเถอะแต่ใกล้ๆมึงบ้าปะเนี่ย
เอ๊ะแต่ว่า
ไม่สวยอ่ะ ไม่ได้มี
แต่ว่าล้อหน้าแม่งไม่ค่อยลื่นว่ะ
โอ้ อันนี้ไงยังไม่ได้ไล่ปั๊ม
อะไร
ยังไม่ได้ไล่ปั๊ม
ไล่เบรกเขาเรียกไล่เบรก
เออไม่ได้ไล่เบรก
ไล่แล้วครับ
ยังไม่ได้ไล่ครับ
ดูครับดูครับดูครับ นี่ครับดูครับ
โอ้ยปั๊มก็ปั๊มปลอม
ปั๊มปลอมอะไรปั๊มแท้ครับ
โอ้
แท้ครับสวิฟครับสวิฟแท้เดี๋ยวถ้าสปอนเซอร์สวิฟเข้าผมนะ
เออ
ผมจะไม่แบ่งพี่แค่นั้นแหละ อ่าปั๊มสวิฟด้วยครับ
โอ้ย น่ะแล้วเครื่องมงเครื่องมือเอาออกตอนแรกกูก็เรียงดี
พี่แบบมันหล่อปะ
ไม่หล่ออ่ะคือไม่ได้ใกล้เลยอ่ะคือคนละแบบว่าคนละโยชน์อะครับน้องๆ
รถผมแม่งมันแจ่มจริงเลยว่ะ
ไอโก้เขาเป็นเหี้ยของเขาวะโก้
อ้าวรถเขาเสร็จแล้วไงเขาไม่ได้มาลำอย่างนี้ไง
ปากคือปากพูด แหม
เรื่องมันเท่ปะจ๋าปะ
รถผมขนาดรถผมอยู่ตั้งเป็นปียังเสร็จแล้วอ่ะ
นี่มันจ๋าปะ
ไอเหี้ยน็อตชุดสีก็ใส่ไม่ครบ
อะไร
โอ้
อะไรใส่ไม่ครบ
ไม่อยากจะ
น็อตตะแกรงผมยังไม่ใส่เฉย
ไม่อยากคุยว่ะไม่อยากโม้ว่ะไอ้เหี้ยโม้ไปแม่งไม่ได้ทำอะไรเลยแหละ เอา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 
โชคบ้าโชคอะไร รถวิบากไม่ได้โชคสูง
เอาไอ้เหี้ยรถทรงรถทรงเดิมเนาะ
ก็โชคโคตรสูง ตรงเดิมอะไรอู
ก็รถพี่ทรงเดิมอ่ะ
้
แล้วมึงใส่เสื้อเหี้ยอะไรมาแปดร้อยแปดร้อยเนี่ย มึงจะไปไหนเนี่ย
ของดี
ฮะ แชมป์
อะไร
มึงไปไกลๆดิไอ้เหี้ยน่ารำคาญว่ะ โอ้ไม่ต้องโชว์ล้อเรื่องครับขันนะขันไม่แน่นโซ่ก็ไม่มี
โอ้โหล้อขันไม่แน่นรอมือหมุดดีครับ
เอ้ยไม่ต้องพูดได้ไหม
พี่ดูนี่ดูนี่ ดีพี่
อะไร
เงาเงาควิกเงาควิกควงควิกควิก
มึงจะขิงที่อะไรกูนี้แถมรถก็ไม่ได้แรงไม่ได้อะไรเลยทำมาเป็นแอคเป็นเฮิร์ก
โอ้ยเดี๋ยวรอใส่กันเลยพี่ปวดตดว่ะปวดตดว่ะ
รออะไร โอ้ย
จริงไม่ใช่เอฟเฟกต์
ทุเรศ ทุเรศ ทุเรศจัด ไอโก้แม่งทุเรศจัดไอ้เหี้ย
ภาพจริง ภาพจริงไม่ใช่การสีแดง
กิน พี่กินจริงด้วย
เหี้ย
กินจริงวะ
ไม่เอาไม่เอา
ผมว่ากินส้มตำกับพี่แน่เลยวะ
ไม่ต้องพูดระเหย
ที่พี่ไปขี้อ่ะ
ไม่ไม่คุยด้วยนะไอ้เหี้ยเหม็น
กินจริงด้วยวะไอโก้
เหม็น
คันนี้ยังใหม่กว่าเลย
พี่
อะไร
ดูวอน
ไม่รู้
ดู
โชกก็โชกปลอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแชร์แท้
อ้าวแล้วเขาพ่นสีมาไงเนี่ย
เอาก็พ่นสีมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ส่งร้านไหนวะเนี่ยฝืดจัดเลยเนี่ย
แม็กองุ่นยาว
โอ้โหไอ้เหี้ยแม็กอีกแล้ว
เอามันต้องควนก่อน
อะไรมันต้องคว้านอะไร แล้วมึงไม่มาทำอ่ะ
ดี ก็ดูนี้ดูดูก่อนดู
มึงจะขิงทำไมแชมป์หกหกยังโดนแดกมาเลย
เออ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 รถผมมีปัญหารถผมมีปัญหาโอ้ยเฮ้ย
เอาเอาเอามึงจะมา เอาเอาเอาเออดีแล้วเป็นรอยนะสมน้ำหน้า สมน้ำหน้า มึงหงุดหงิดมึงว่ะไอ้แชมป์ไอ้แชมป์มึงทำอะไร
ล้มล้มเลย
ให้ดูให้ดู
น่ะล้มเลยเนี่ย
ชุดหน้าเฮ
เนี่ยล้มเลย้เนี่ยล้มเลยเนี่ย
ย ตลกตลกตลก
เหี้ย ไอ้แชมป์เอาออกไปไกลก่อนที่กูจะหมดความอดทนกับมึง
ดูชุดหน้าก่อนดูสายสายแบบว่าสายแบบอันเนี้ยเข้าไปอยู่ในเนี้ยพี่ดูดีดูดี คือแบบ ผมผมจัดสภาพไงให้ผมทำให้ปะผมเห็นทำแล้วเก่งผมเกลียดตาว่ะ
มึงทำไม่ได้หรอกน้อง
พี่เฮ้ย
เฮ้ย
ใส่โช้คบ้าอะไรใส่ไปแล้วกันนี่
พี่ลุกขึ้นมา ทำมึงทำมึงทำเอามึงทำเอาเอาดิ
ทำอะไร
เอา
ก็ตัวเองก็ทำเองดีก็ทำก่อนดี
อะไร อันนี้คือ
ไม่รู้เขาตั้งเล่นตั้งไว้ตั้งนานแล้ว
ตั้งหน้าหีแล้วกูยังเห็นจะถ่ายอยู่เนี่ย
ไม่ใช่
เอามึงถ่ายทำไมเนี่ย
มั่วแล้ว
อ๋อคืออ๋อคือวันนี้ถ่าย
อะไร
ขิงครับ
คือจะจะขิง
จะแอะแอะก็ก็เสร็จแล้วอะ
รถรถมันเสร็จแล้ว
คือมึงแจ๊กทำไม
ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวแล้วแล้วแล้วแป๊บนึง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 
โอ้ ต้องมาให้กูดูถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฮะน้องๆครับกูกูปวดหัวกับมึงว่ะ มึงทำอะไรเนี่ยหมุนไปหมุนมาอยู่นั่นแหละ
ให้ดูฝั่งนี้
ทุกคนคือกูงงมากเลยคือจะเพื่อเพื่ออะไรเนี่ย ไม่ต้องให้กูดูหรอกคือ
ให้ดู ให้ดู
ก็ดูไว้ก็คือ
เงาป่ะ
ก็เดี๋ยวรู้ไงคือตอนนี้จะจัดสภาพไงก็ไม่รู้
อุ้ยดูเลยวะเนี่ย
โดนรองเท้าไปเนี่ยเอางี้
อ้าวอ้าวอ้าว
รถรถรถจะสวยไม่สวยไม่รู้มันอยู่ที่คนขับแรงก็คือแรงไม่แรงก็คือไม่แรงเนาะ
ยกยกตูดดิยกตูดยกตูดยกตูดให้น้องเลย ยกตูดไปเอาไปเก็บก่อน
โอ้กูเบื่อว่ะไอ้เหี้ยแม่งจะทำก็ทำแต่กูรำคาญแล้วไปไปไป
ยกตูดยกตูดยกตูดไปนู่นดิยกตูดยกตูดเฮ้ยโดนโดน
โอ้ยนิววอกกี้กูไอ้แชมป์มึงซื้อเลยนะ
ฟองกระโปง
มิวอกกี้กูเนี่ย ปวดหัวว่ะไอ้เหี้ย
แม่งโคตรสวยอะพี่แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ว่าอาถ้าสวยจริงนี่นะทำรถให้กูเดี๋ยวมาเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดี
ทำเนี่ยเพื่อคนดูทำได้ไหม
ฮะ
เพื่อคนดูเนี่ยทำได้ไหม
ได้แป๊บนึง
ทำได้ไหม
ดูนี่ดูนี่เบาะเบาะสิวบอติ้ง ดูดูดูฝาถังดูฝาถัง
ฮอนด้า
อ่าพี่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 ผมให้ดูอะไรพี่มาอยู่ตรงนี้ก่อน
ดูอะไรอ่ะ
มาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ดูอะไร
อ่าดูตรงนี้ ดูไว้อ่าจะได้คุ้นไงเวลามองไปท้ายผมอ่ะ
อ๋อไม่คุ้นหรอกครับเพราะว่าปกติแล้วผมผมถนัดแต่มองแบบมองถนนน่ะคือถนนแบบต้องดูข้างหน้ามันไม่มีใครเลยมันโล่งอ่ะ
น่าเบื่อปะเหมือนขี้ฟัน
กูน่ะมันเหม็นมึง ไปครบบ้านเลยกูแล้วเนี่ย
ไปเดี๋ยวผมทำเองทุกคนโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็ใครอยากให้แกล้งลูกพี่ผมอะไรก็คอมเมนต์มา
แกล้งเหี้ยอะไรรถก็ไม่แรงยังจะมานี่รถเครื่องก็ยังไม่มียังจะทำมึงขิงอีก
รถก็พอแบบนั้นโอ้
เฮ้ยเฮ้ยอ่าอ่าอ่า
ไอ้ทุกคนเจอกัน
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนครับก่อนจะปิดคลิปคือคุณคุณช่วยซื้อล้อใหม่ด้วยนะครับ
อะไรอะไรไปเถอะไปเถอะ ทำไมไหนไหน
ล้อมันเป็นรอยครับ
ไหน
โอ้โหนี่เป็นรอยเนี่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 ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเองอะขันล้อหน้าออก
ไม่ไม่ไม่ นี่ไงเนี่ยโอ้โหแชมป์เมื่อกี้ที่มึงทำตกอ่ะ เอา
อุ้ย
เอาไอ้แชมป์ไอ้เหี้ยโอ้ยควาย
อะไร
ไอ้เหี้ย
ขอรถสอบไงของปลอมอย่างนี้เลย
ปลอมข้อมึงไอ้สัตว์
ของปลอมมันเป็นอย่างนี้ตลอดจริงตอนนู้น
ไม่
ล้อเอสตัง
ไม่รู้ว่ามึงซื้อให้กูด้วยห้าพันอ่ะ
เออ กางเกงก็ไม่ใส่ทำตลอด
ไปไหน
ไม่ทำแล้วนะนะ